สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูวันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สามสิบห้า มอมอ พากย์เสียงในฟิล์มเรื่อง สอง พยัคฆ์ หนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงหนังเพชรรามาเพชรเอ็มไพร์สามย่าน เพชรคลองจันทร์พระโขนงรามาแล้วก็สี่ย่าน ก็ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ หน้าหนังจะคล้ายๆเรื่องเสือภูเขาที่โคลิเซียมฟิล์มทำออกมาฉายก่อนหน้านั้น ก็เรียกว่าทำมาฉายออกในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหนังไปฉายกลางแปลงต่างจังหวัดด้วยแล้ว หนังแค่ปีหนึ่งหรือสองปีนะครับ ถ้าหน้าหนังคล้ายๆกันแล้ว เรื่องที่โดดเด่นกว่าในกรุงเทพมักจะถูกเป็นหนังซึ่ง จับตามองมากกว่านะครับ สี่สิบเอ็ด ปีผ่านมาแล้วนะครับที่หนังเรื่องสองพยัคฆ์สรพงศ์จารุณีออกฉาย แล้วก็หายเงียบไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเทปวิดีโอให้เช่าก็ไม่เคยมีให้เช่านะครับ แผ่น วี ซี ดี หรือแผ่น ดี วี ดี ในยุคหลังๆก็ไม่มีใครนำเรื่องนี้มาออกนะครับ ไม่ทราบว่าติดขัดหรือว่ามีสาเหตุอะไรนะครับ หนังถึงไม่ได้ออกมาเป็นแผ่นอย่างที่หนังเรื่องอื่นเขาออกกันนะครับ ทั้งๆที่ในรุ่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั้น หนังแทบทุกเรื่องนั้นก็จะต้องออกเป็นแผ่น วี ซี ดี หรือว่าออกเป็นวิดีโอกันหมดแล้วนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของหนังเรื่องสองพยัคฆ์ก็เลยกลายเป็นเหลือแค่ใบปิดหนัง แล้วก็เรื่องย่อหนังนะครับ ซึ่งลงโฆษณาไว้ ผมซื้อมาได้หลายเล่มนะครับ มีหลายเล่มนะครับ แต่ว่าภาพที่ลงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นข่าวแจกนะครับ ภาพจะคล้ายๆกันนะครับ อาจจะต้องเรียกว่าเป็นโชคหรือเป็นวาสนาของผู้สร้างหนังนะครับ ซึ่งแล้วแต่ละค่ายนะครับ ค่ายใหญ่ๆหน่อยก็ ทุนเยอะก็ยังคงเก็บฟิล์มของตัวเองไว้นะครับ ถ้าค่ายเล็กๆนี่ลำบากหน่อยนะครับ ต้องตามหากากฟิล์มอย่างเดียวนะครับ และตลอดเวลาที่เราตามหากากฟิล์มมานั้น เราก็ไม่เคยเจอกากฟิล์มหนังเรื่องสองพยัคฆ์เรื่องนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าไม่เจอแม้กระทั่งหนังตัวอย่างนะครับ สมัยนั้นเขาจะเริ่มทำหนังตัวอย่างความยาวประมาณสักสามนาทีนะครับ ส่งไปฉายในโรงภาพยนตร์ตามต่างจังหวัดนะครับ กากฟิล์มที่เป็นหนังตัวอย่างเรื่องสองพยัคฆ์นี้ก็ไม่มีอีกนะครับ เรียกว่าปัจจุบันเราตามหาภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวจากฟิล์มหนังในเรื่องสองพยัคฆ์นี้ยังไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับหนังไทยอีกหลายเรื่องนะครับ ที่เป็นหนังของผู้สร้างรายเล็กๆนะครับ ที่ เราหาไม่เจอแม้กระทั่งเรื่องย่อก็มีนะครับ หรือว่าฟิล์มหนังนั้นเป็นสิ่งที่ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับ ที่จะตามหาเจอนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นหนังของผู้สร้างรายเล็กนั้นก๊อปปี้ฟิล์มก็มีไม่ค่อยมากอยู่แล้วนะครับ แล้วเวลาไปฉายอยู่ตามต่างจังหวัดนั้น บางทีถ้าหนังฉายแล้วคนไม่ค่อยดูนะครับ คนฉายหนังก็ไม่อยากฉายนะครับก็เอาฟิล์มเก็บเก็บทิ้งไว้นะครับพอนานเข้าฟิล์มก็เริ่มเสียหายนะครับก็ต้องเอาฟิล์มเหล่านั้นล่ะครับทิ้งหมดนะครับปัจจุบันการตามหาประวัติศาสตร์หนังไทยในลักษณะของกากฟิล์มหนังเพื่อนำมาฉายเผยแพร่นั้นเรียกว่าประสบปัญหาอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าวัฒนธรรมการฉายหนังของคนฉายหนังสมัยก่อนนั้นแย่งกันฉายหนังใหม่นะครับแย่งกันฉายหนังไม่มีเส้น แย่งกันฉายหนังที่สียังเป็นสีธรรมชาติถ้าสีเฟดแดงๆนะครับแย่งกันทิ้งเลยครับ เพราะว่าเวลาฉายแล้วก็ไม่มีใครอยากดูครับคนฉายหนังเขาก็อยากจะฉายหนังที่มีคนนั่งดูอยู่ที่หน้าจอเขาเยอะๆนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับสิ่งที่คนอยากดู ก็ต้องฉายกันเยอะๆฉายกันไปจนฟิล์มพังหมดนะครับสิ่งที่ไม่อยากดูก็เก็บไว้นะครับก็เก็บไว้จนฟิล์มเสียหายหมดเหมือนกันนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของเรื่องสองพยัคฆ์ที่เราเห็นได้วันนี้ก็คือใบปิดหนังแล้วก็ ภาพนิ่งจากเรื่องย่อหนังที่ตีพิมพ์ไว้ในนิตยสารต่างๆที่ผมนำมาให้ดูแค่นี้แหละครับ